สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาอวดต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เขาชื่อว่าแก้วสารพัดนึก หรือหลายคนก็เรียกว่าแก้วหน้าม้า ค่ะ ต้นแม่เขานี่ซื้อมาจากที่งานเกษตรนะคะ ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน ซื้อมาต้นละเก้าสิบบาทค่ะ ซื้อมาต้นเดียวประมาณสองปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ออกลูกออกหลานเต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้เป็นบางส่วนนะคะที่เอามาโชว์ พอมีหน่อแล้วก็จะแยกแยก คิดว่าจะไปจัดสวนนะคะ ยังมีอีกค่ะ นี่ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง มีแต่ต้นไม้นะคะที่บ้าน ว้าว หนึ่งก็ต้นหนึ่ง ค่ะ เป็นคนชอบต้นไม้นะคะ มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลยอะ แต่ว่าต้นนี้ชอบมานานแล้วนะคะ เคยซื้อมาปลูกครั้งหนึ่งแล้วมันก็ตาย แต่ครั้งนี้ได้ต้นพันธุ์ที่ดีนะคะ ไม่มีโรค มันก็เลยได้ลูกหลานเต็มไปหมดเลย ก็เป็นคนชอบต้นไม้นะคะ ซื้อสะสมไปเต็มไปหมด อันนี้ไม่รู้ว่าตลาดเขาขายกันต้นละเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนั้นซื้อมาที่งานเกษตรก็ต้นละเก้าสิบบาทค่ะ คงจะถูกใจคนรักต้นไม้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ดูต้นแก้วหน้าม้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันอื่นก็จะโชว์อวดต้นอื่นบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ